รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีที่คนโสดคือผู้กุมอำนาจ มาร่วมใช้อำนาจแห่งความโสดนี้ไปด้วยกันกับ Take Me Out Thailand ขอเชิญพบกับสองมหาอำนาจแห่งความโสด น้าเน็กเกตเสพสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และกาละแมพัชรศรีเบญจมาศ
จากสัปดาห์ที่แล้วเรื่องราวของหนุ่มโสดคนนี้กำลังสนุกและเข้มข้นทีเดียวครับ วันนี้เรามาเอาใจช่วยกันดีกว่าว่าหนุ่มโสดคนนี้จะได้ไปเดทหรือไม่ไปชมกันต่อเลยครับ ลูกเกดคุณดับไฟ
หนูไม่ค่อยชอบผู้ชาย เออเขาเรียกว่าอะไรอะลุคแบบนี้อะ
ไอ้เซเป้ ไม่ชอบ อะไรมันไม่ดียังไงนะฮะ
ก็ไม่ได้ไม่ดีแต่แบบ มันขัดจิตขัดใจไม่ได้อะ
อันนี้ไม่ชอบนะ อันนี้ไม่ชอบนะ อันนี้ระดับเกียรติเลย
เอ่อ over acting เกินไป
ไอ้แซมแม่
ใช่
คุณลองคิดดูคุณเดินกับผู้ชายแล้วก็เฮ้แซมแม่ ให้เพลินนะเพลินเพลินเพลิน
ฉันเชื่อฉันเชื่อไหมแยมมันต้องยันออกสักทีนึง โอ้ยเป็นไร
แยมเวลาไปเดินห้างกันเนี่ยแล้วเขาจะโคจรรอบตัวคุณเลยเฮ้แซมแม่
แค่นี้คนก็มองหนูเยอะอยู่แล้วอ่ะคือหนูไม่อยากให้ใครมาแบบให้เป็นจุดสนใจ
โอเคพูดไปเหนื่อย
<laughs>
ดูไม่ค่อยชอบบุคลิกเขา
ใช่แล้วเวลาเดินเหมือนคิงคองอ่ะ
คิงคอง
เออ
หนุ่มโสดเหลือสิบเอ็ดคนที่อย่างน้อยเขายังอยากรู้จักคุณนะ
ครับผม
อ่ะมาพวกเราหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะ
เออ
แล้วตัวตนที่แท้จริงเขาเป็นอย่างไรมาทำความรู้จักกันแล้วก็ดับไฟได้ทุกเมื่อใจเย็นๆนะดูไปยาวๆเชิญ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับชื่ออั๋นครับภานุพงศ์น้อยวันครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับเป็นนักร้องและก็ศิลปินวงสามเสนเลเซอร์ครับ ก่อนอื่นนะครับขอบอกก่อนล่วงหน้าว่าใจเย็นๆนะฮะอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งวู่วามนะครับคุยกันดีๆนะครับอดีตผมเคยเป็น คนเจ้าชู้มากครับแล้วอยู่มาวันหนึ่งผมดันมันไปจนสุดและผมก็คิดว่าผมจะหยุดที่คำว่าพอแต่ในจุดที่ผมสะกดคำว่าพอเป็นผมกลับไม่เหลือใครเลยสักคนที่อยู่ข้างๆผมแล้วมันก็เหมือนกับเวรกรรมมันมีจริงอะครับผมต้องใช้ชีวิตโสดมาตลอดสองปีที่ผ่านมาทั้งที่ผมอยู่ในแสงสีอยู่ในวงการแต่ผมกลับไม่เจอผู้หญิงคนไหนที่ เขารักผมจริงเลย ทุกครั้งผมต้องกินข้าวคนเดียว นอนคนเดียว ทำทุกอย่างคนเดียว ผมว่ามันเพียงพอแล้วครับกับการที่ผมต้องใช้กรรมที่ผมเคยเจ้าชู้ไว้ เคยมีข่าวในโซเชียลครับ ซึ่งไม่อยากให้ worry มาก แต่ก็ต้องยอมรับว่ายอมรับผิด ถามว่าซีเรียสไหมไม่ซีเรียสเพราะมันคือความจริงที่เราต้องยอมรับ และที่สำคัญมันคืออดีต เคยสุดทุกอย่างแล้วครับ การเป็นคนเจ้าชู้สำหรับผมตอนนี้มันไม่มีอะไรตื่นเต้นแล้ว แต่การเป็นผู้ชายที่รักแฟนมากๆคนหนึ่งนี่สิคือสิ่งที่ตื่นเต้น และผมกำลังต้องการใจเย็น อย่าเพิ่งปิดไฟ I love you ครับ
เออเออมีไปปิ้วหนึ่งนะ
I love you ครับ
I love you ปิ้วเลย
ดับเป็นหนึ่งคน
เออ
อดีตเป็นคนเจ้าชู้
ครับ
เจ้าชู้ถึงขนาดไหน
หลายคนจะรู้ว่านักร้องนักดนตรีเนี่ย หลายคนเจ้าชู้เจอผู้หญิงเยอะนะฮะก็ยอมรับครับว่ามีมีนอกกาย
แล้วก็ไปกำมะแหลตุ้มเปี้ยกับคนอื่น
อะไรที่มันคุณวัดว่าคุณพร้อมแล้วที่คุณจะให้ความรักกับคนอื่นได้อีก
เราแค่ต้องการคนที่ไปไหนมาไหนด้วยกันกินข้าวด้วยกัน แล้วก็ทำทุกอย่างด้วยกันเราเราว่านี่แหละคือจุดจบของคนเจ้าชู้หลายๆคนซึ่งเขาก็น่าจะคิดได้
เอาละ
ต้องการผู้หญิงในชีวิตจริงอะ
ฮะเรามาดูซิว่าตอนนี้สิบคนที่ยังเหลืออยู่นะเมื่อกี้เนี่ยดับไปสิบเก้าแล้วก็ดู วี ที อาร์ ดับไปเพิ่มอีกหนึ่งคนก็คือป้าอ้อยในตำนานของผมนะฮะ
เออเขาอุตส่าห์บอก I love you ป้าอ้อยก็ปิดอ่ะ
นี่เขาแบบว่าถอดเขาถอดเขี้ยวออกแล้วนะกลับตัวกลับใจแล้วนะป้าทำไมไม่เอาอ่ะ
ชีวิตเขาน่าสงสารนะคะแต่หนูเริ่มรู้สึกว่าหนูสงสารตัวหนูถ้าหนูได้เขาไปเดทอย่างนี้ค่ะ
คือเป็นคู่เดทที่ทุกคนจะต้องนินทานะว่าคนหนึ่งพาแม่มาอีกคนหนึ่งพาโจรมา เฮ้ยดูสิดูสิโจรพาแม่มากินข้าวลองดูเฉพาะคนที่เปิดไฟดูแล้วกันนะฮะเริ่มจากกุ๊บกิ๊บเลยอะไรที่คุณอยากจะให้โอกาสเขาถึงยังไม่ปิดไฟ
พี่เขาดูจริงจังกับความรักอะค่ะแล้วก็อีกอย่างก็เป็น เอฟ ซี เขา
อ๋อเคยเห็นในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะเดี๋ยวนะใน Facebook เขาเขา feed ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรฮะ
เป็นการแบบให้กำลังใจคนพูดให้กำลังใจคนในเรื่องความรักอะไรพวกเนี้ยอืมเขาดูแบบมีความคิดเป็นผู้ใหญ่เป็น
แสดงว่าพอจะนับได้ว่าคุณเป็นเน็ตไอดอลหรือเปล่า
ผมเป็นนักดนตรีมากกว่าแต่มีคนติดตามแค่นั้นเอง
โอเคจูลี่อ่ะคุณก็เปิดไฟ
ค่ะเขาดูบ้าบอดีค่ะแต่ว่า
เดี๋ยวดิอย่าเริ่มต้นด้วยการด่าใครสิครับ
แต่ว่าเขาดูจริงใจค่ะแล้วก็เคยเคยเจ้าชู้มาเหมือนกันก็พอจะเข้าใจเขา
นี่เป็นการปะทะกันระหว่างมวยที่ถูกคู่มาก
ยังไงยังไงคุณ
จูลี่ครับสองปีที่ผ่านมาไปอยู่ไหนมาฮะ
เฮ้ย
อยากให้อยู่ใกล้ๆไหมอะคะ
วาย
วายได้กัน
วาย
ได้ใจเย็น
ผมกำลังอยู่ท่ามกลางคนก็เสียกันอยู่คุณผู้ชมวาย
<laughs>
เชื่อไหมขนลุกสลับไปมาแวดๆเลยทีเดียว จามจุลี
หนูคิดว่ารอยสักเขาดึงดูดค่ะ
ฮะ
ใช่ชอบรอยสักเขา
โอ้บอกเลยว่ารอยสักเนี่ยดึงดูดแน่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจนะ
ไม่ใช่ ดึงดูดหญิง
ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะค้นยันยางในอ่ะบอกเลย หนุ่มโสด ข่าวดีก็คือว่าโอเค คุณยังรอดอยู่ในเกมนี้
แต่เหลืออีกข้อนะ
แม้ว่าเหงื่อเหงื่อจะแตกก็ตาม ด้านตรงข้ามในสิ่งที่คุณอาจจะคิดไม่ถึงว่าเขาจะเป็นได้นะด้านที่ไม่เข้ากับหน้าด้านที่น่าเหลือเชื่อของเขามากมายที่คุณควรจะรู้จักมาเลยครับสิบสาวโสดที่ยังอยู่ดูกันและดับไฟได้ทุกเมื่อ
เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าคุณไม่อยากพลาดรายการ Take Me Out สักตอนคุณอย่าลืมนะคะกด Subscribe ไปด้วยค่ะ
และยังมีความสนุกแบบ uncensored อีกมากมายแต่การจะเข้าถึงความฮาเหล่านั้นได้ต้องกด Subscribe ตรงนี้เท่านั้นนะครับ
Subscribe ไม่ใช่ Subscribe